ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทลัดนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกรประจำเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2565 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาโหราศาสตร์นะที่เดินจริงทำนายจริงดาวจรที่เดินก็คือเดินจริงเลยนะครับแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาขยายอีกทีหนึ่งนะสิ่งไหนดีก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับสิ่งไหนเสียนะก็ทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็ชาวราศีมังกรเหมือนเดิมนะฮะตนุรักษ์ก็ยังคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่เหมือนเดิมนะว่าแต่เดือนนี้ก็มีดาวหลายๆดวง นะครับก็ทยอยออกไปบ้างแล้วนะครับก็เริ่มที่จะนะโอเคขึ้นนะฮะแต่แน่นอนนะฮะการที่ตนุรักษ์เราเป็นเกษตราธิบดีข้อดีก็คือว่าถ้าเป็นทักษะที่ดีเดชซีมนตรีเนี่ยเราก็จะมีโอกาสลักษณะต่างๆเข้ามาแต่ถ้าเกิดปีไหนเป็นกาลกินีนะฮะมันก็อาจจะ มีเรื่องยุ่งๆวุ่นๆนิดนึงนะฮะแต่โดยภาพหลักภาพรวมแล้วถือว่าดีนะ30 ปีกลับบ้านครั้งหนึ่งเนี่ยนะก็ค่อนข้างที่จะทำอะไรได้อิสระเต็มที่แล้วคนก็จะให้ความ ค่อนข้างจะยอมรับในตัวเรานะฮะในลักษณะต่างๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะฮะไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงบ้างนะฮะได้ไพ่ ภูมินะฮะนั่นหมายถึงว่าเป็นไพ่บอกว่าอย่างนี้นะครับว่าการที่คุณจะ ประสบผลสำเร็จหรืออะไรยังไงนะฮะกับตัวเราเนี่ยอยู่ที่ตัวของคุณเองทำเหตุปัจจัย นะแห่งความสำเร็จเรื่องอะไรบ้างไพ่นี้นะฮะเป็นไพ่ของ พระแม่ธรณีนะครับตัวเราเองทำเหตุปัจจัยอะไรเราก็จะสำเร็จเกี่ยวเรื่องนั้นเนาะเราปลูกต้นกล้วยเราก็ได้ต้นกล้วยเราปลูกมะม่วงเราก็ได้มะม่วง นะเราเรียนรู้เรื่องอะไรเราก็จะได้สิ่งนั้นนะครับก็เราอยากจะประสบผลสำเร็จเรื่องอะไรเราก็เรียนรู้ศึกษาค้นคว้าวิจัยเรื่องนั้นนะครับคุณก็จะประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิตได้แบบยั่งยืนนะครับนะเอาละนะฮะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับดาวพระอาทิตย์ นะครับ ดาวพระอาทิตย์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแน่นอนนะฮะในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่14มรณะกดุมภะก็เกี่ยวเรื่องของการเงินการทองก็อาจจะมีปัญหาได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะการหาก็คือในเรื่องของการทำนู่นทำนี่แก้ไขสิ่งที่เสียหายกลับมาดีขึ้นนะฮะอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นข้อ ข้อดีนะอันนี้คือข้อดีนะทำสิ่งที่เสียหายให้ดีขึ้นแต่ถ้าเป็นข้อเสียก็คือให้ระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยให้ระวังเกี่ยวเรื่องของ การเงินการทองหมดไปกับเรื่องสุรุ่ยสุร่ายส่วนหนึ่งเรื่องสุขภาพส่วนหนึ่งอะไรประมาณนี้หรือทุกคนเบียดเบียนนะหยิบยืมส่วนหนึ่งได้เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเราจะดูซิว่าเราจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงนะฮะได้ไพ่ นิตยานะฮะมหาปาภู นะครับการเงินตรงนี้เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่ก็อาจจะหมดไปเกี่ยวเรื่องของสุขภาพได้ นะครับเนี่ยคือมันเหมือนกับ เราท้อถอยนะฮะเราเบื่อหน่ายเราเซ็งนะอะไรประมาณนี้นะก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นในเรื่องของ ซึมเศร้าได้ส่วนหนึ่งนะครับก็คือคิดเยอะคิดมากคิดอะไรประมาณนี้นะก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้เราเสียเงินเสียทองบางครั้งมันเป็นลักษณะว่าการเงินหมดไปกับบางครั้งบางคนเนี่ยยกตัวอย่างละกันบางคนอกหัก ก็ใช้วิธีประชดชีวิตในลักษณะ ต่างๆนะอาจจะเป็นผู้ชายก็ชอบกินชอบเที่ยวชอบเดื่มนะเงินเก็บเรามีเยอะแยะก็เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงฝูงเลี้ยงอะไรไปหมดอย่างเงี้ย เพราะว่าเราสภาวะจิตใจเรามันย่ำแย่ตอนนี้ นะครับเราก็เลยใช้เงินในการแก้ปัญหาบางผู้หญิงบางท่านนะอาจจะใช้วิธีในเรื่องของการช็อปแหลกเลยนะซื้อนู่นซื้อนี่นะแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะบางทีมันมีเรื่องที่ทุกข์ในลักษณะต่างๆนะก็ช็อปเลยก็หลักๆจะเป็นเหมือนประชดชีวิตอะเอาประมาณนี้ละกันนะครับก็ให้พิจารณาดูนะครับถ้าการเงินการทองเรา อะไรยังไงเนี่ยก็ขอให้สตินะครับในการดำเนินชีวิตนะครับก็จะสามารถผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้นะครับการเงินเราก็จะได้ไม่มีปัญหาเนาะนะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับหลังจากนั้นสห มรณะเป็นสหชาก็แปลว่าให้ระมัดระวังเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะอาจจะทำให้เรามีปัญหานะแล้วถ้าเกิดท่านใดขายออนไลน์ด้วยต้องระมัดระวังในเรื่องของคุณภาพ นะลักษณะต่างๆนิดนึงนะครับเราจะได้ไม่ถูก เขาตำหนิได้หรืออะไรได้เนาะทำให้เพจเรามีปัญหาช่องเรามีปัญหานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงมรณะสหชะ นะครับ ได้ไพ่สกันดาเนาะ นะครับไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นนะกับสังคมเนี่ยคุณก็ต้องลุยไปข้างหน้าชี้แจงความจริงนะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่เสาะแสวงหาพระขันธกุมารก็เดินทางไปทำภารกิจในลักษณะต่างๆนะก็คือตัวเราเองเนี่ย จะเจริญก้าวหน้าไปข้างหน้าใช่ไหมนะครับทีนี้ไอ้ปัญหาอะไรที่เข้ามานะทำให้ความเจริญก้าวหน้าของเรามันมีปัญหาเนี่ยเราก็ต้องเคลียร์นะเราก็ต้องหาสาเหตุของปัญหานั้นนะครับแล้วเราก็ค่อยๆแก้ไปทีละเปลาะนะความสำเร็จก็จะอยู่ข้างหน้าของคุณนะครับบางทีเราเจอปัญหานู่นนี่นั่นแล้วเราหนีปัญหานี้ไม่ถูกโฉลกกับไพ่ใบนี้นะครับคือมีปัญหาก็เข้าไปแก้เข้าไปเคลียร์ในลักษณะต่างๆไม่ปล่อย ให้เรื่องราวมันบานปลายนะฮะมีอะไรรีบแก้รีบเคลียร์หรืออะไรประมาณนี้นะก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยโอเคนะครับแล้วก็ ไพ่ใบนี้นะครับก็เป็นไพ่ที่ถ้าเกิดเกี่ยวในเรื่องของถูกบูลลี่หรืออะไรเนี่ยคือเราต้องชี้แจงด้วยเหตุผล นะครับไม่ใช่ว่าให้เขามาบูลลี่มาว่าเราอย่างเดียวเราก็ต้องชี้แจงด้วยตามหลักเหตุผลถ้าเราถูกนะฮะจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ นะฮะเรามาแต่ถ้าเกิดเราผิดเราขอโทษได้นะครับชี้แจงพิมพ์แค่แจ้งว่าผิดไปแล้วพลาดไปแล้วอะไรประมาณนี้นะเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพระอังคารเนาะ ดาวพระอังคารเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าญาตินะฮะพี่น้องสังคมหลักทรัพย์ ภพเรือนหนึ่งเป็นลาภะโอ้โหก็ต้องบอกว่าดาวตรงนี้แหละนะครับที่ทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยมั่งมีสีสุขเจริญก้าวหน้าการเงินการทองราบรื่นนะครับรวมทั้ง ในเรื่องของหลักทรัพย์ก็งอกเงยในลักษณะต่างๆเพราะอะไรเพราะพันธุกุมลัคนา นะพันธุก็แปลว่าหลักทรัพย์มาถึงตนนะครับบางคนเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็ให้หลักทรัพย์นะมีเงินมีทองมีอะไรให้หรือประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องหลักทรัพย์ต่างๆนะอีกภพหนึ่งคือลาภะ ลาภะก็แปลว่าโชคลาภความสำเร็จได้มาแบบฟุกๆไม่คิดว่าจะได้ก็ได้นะลาภะทับลักก็จะเป็นในช่วงของตัวเราเองจะหยิบจะจับทำอะไรยังไงเนี่ยมันประสบผลสำเร็จเนี่ยอันนี้ดีมากๆเลยนะดาวอังคารยังคงให้คุณกับชาวราศีมังกรนะก็ปังปุริเยเลยนะครับในช่วงของเดือนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซินะครับว่าไพ่จะเสริมยังไงบ้างให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับได้ไพ่ จากนาตนะไพ่จากนาตคือไพ่ตามๆนะเขาให้ทำอะไรก็ทำนะเขาจะให้เราก็เอาแล้วอย่าไปปฏิเสธนะบางคนเนี่ย ก็เห็นหลายๆคนเนี่ยนะครับบางคนคุณพ่อคุณแม่จะยก ที่ให้จะยกบ้านให้จะยกอะไรให้ก็ไม่เอา ห่วงนู่นห่วงนี่ติดคนเขาจะมาว่าคนเขาจะมานินทาอะไรประมาณนี้ ว่ามีพี่น้องหลายคนนะมาให้เราเดี๋ยวจะนินทาว่าลายว่าอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ นะ หรือบางคนเนี่ยมีแฟนนะมีคนในครอบครัวสามีหรือแฟนเขาจะเอาเงินให้เราเราก็ไม่เอาติดทิฏฐิมานะฉันหาเองได้เธอไม่ต้องมาให้หรอกเงินเธอเก็บไว้อะไรประมาณนี้นะคือถ้าจะให้ถูกโฉลกเนี่ยไพ่ใบนี้เขาให้อะไรมาเราก็รับ นะเราก็รับนะเพราะพระนารายณ์เองท่านเองเนี่ย ถูกสาปนะฮะ กลายเป็นหินดำนะแล้วก็มีพวกฤาษีมีคนที่ทรงฌานเขารู้เขาเลยมาประดับตกแต่งท่านก็เลยกลายเป็นหินดำที่สวยที่สุดเห็นไหมถ้าเกิดท่านปฏิเสธสักนิดนึงเขาก็ไม่มายุ่งกับท่านแล้วท่านก็จะล้างนู่นนี่นั่นไปนะแต่ท่านปล่อยเฉยๆดูเดี๋ยวโอ้โหมีหมดเลยสวยงามก็เปรียบเหมือนเราเนี่ยใครให้อะไรมาแล้วก็เอา นะโอกาสอะไรเข้ามาเราก็เอาเราก็ลุยไปนะทำตามเขาไปอะไรประมาณนี้นะก็จะเฮงนะแล้วก็จะปังปุริเยนะ เอาละนะฮะเรามาดูกันต่อนะครับ ดาวพระพุธ ดาวพระพุธเองในราศีกันเนี่ยเราจะเรียกว่าภพความสำเร็จนะครับในราศีเมถุนเนี่ยเขาเรียกว่าภพอริ นะ หรือเขาเรียกว่าการ ขยันขันแข็งการพัฒนาตนก็ได้นะฮะหรือหนี้สินก็ได้ นะเอาละในช่วงของวันที่1นะอันเนี้ยยังอยู่ในราศีมังกรนะแค่วันเดียวอริกุมรักวันเดียวนะก็หมายถึงว่าปัญหาเรื่องยุ่งๆก็มีเข้ามานะส่วนสุภะกุมรักก็ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูนะวันหนึ่งหลังจากนั้นในวันที่2นะครับเวลา 6:49 น.ดาวเจ้าเรือนสุภะก็แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในเรือนของการเงิน ดาวเจ้าเรือนอริก็มาอยู่ในเรื่องของการเงินนะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงสุภะกระดุมพระก็แปลว่ามีคนสนับสนุน มากมีคนคอยช่วยเหลือในลักษณะต่างความรู้ความสามารถของเราก็นำพามาซึ่งทรัพย์สินเงินทองเงินตราความสำเร็จส่วนหนึ่งอริไปอยู่ในเรือนของ การเงินก็อาจจะเกี่ยวเรื่องของการลงทุนทำนู่นทำนี่อันนี้ก็พิจารณาดูดีๆนะหรือเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนู่นนี่นั่นรวมทั้งเกี่ยวเรื่องของสุขภาพก็มีเกณฑ์ที่เสียหายได้เหมือนกันนะเวลาอริกระดุมพระนะหรือมีปัญหาเกี่ยวเรื่องขัดข้องเกี่ยวเรื่องของการเงินนะนะหรือบางคนก็ทุกข์เกี่ยวเรื่องของหนี้สินหรืออะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าไพ่อยากจะเสริมเรื่องนี้ยังไง สุภะกระดุมพระนี่แปลว่าความเจริญมากนะฮะเอาละไพ่นี้เขาเรียกว่าไพ่ยามาเนาะนะครับไพ่ยามาเป็นอย่างนี้มากกว่านะฮะรวมทั้งอริด้วย คืออันนี้น่าจะชี้เฉพาะไปกับคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ กลืนไม่เข้าคลายไม่ออกนะฮะเกี่ยวในเรื่องของ ผลประโยชน์นะรายได้ซับซ้อนนะฮะหรือความหน้าที่การงานของเราเนี่ยนะครับบางครั้งมันมี ให้เราไปทำนู่นทำนี่อะไรประมาณเนี้ยที่มันเสี่ยงแล้วมันก็อาจจะไม่ถูกกฎหมายนิดนึง นะครับอาจจะเป็นลักษณะการเอื้อประโยชน์นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะมันก็จะทำให้เสียหายการที่ได้ไพ่ยมทูตนะยมบาลนะครับ ก็แปลว่า อย่ายุ่งเกี่ยวเรื่องของอะไรที่มันผิดกฎหมายเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะแจ็คพอตได้เนาะอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงหรือทำอะไรที่มัน ผิดกฎผิดระเบียบผิดอะไรประมาณเนี้ยนะครับผลลัพธ์ก็จะกลับมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้เราเสียเงินเสียทอง นะอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่มาเตือนแล้วกันนะครับว่านะสำหรับบางท่านนะที่กำลังอยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจ นะครับ นะก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับก็คือเรื่องของทุจริตนั่นแหละนะเกี่ยวเรื่องของการเงินลักษณะต่างๆนะให้ระมัดระวังไว้เพราะว่าสุภะไงสุภะไปกระดุมพระนะผู้ใหญ่ให้ช่วยแต่ไอ้คำว่าอริกระดุมพระเนี่ยให้ช่วยเกี่ยวเรื่องของการเงินในลักษณะต่างๆก็อาจจะมีปัญหา นะและได้ไพ่ยมราชด้วยนะครับท้าวพญายมอย่างนี้ก็นะมีเกณฑ์ที่เสียหายนะยังไงระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับเอาละนะฮะหลังจากนั้นนะครับในวันที่18นะ 16:03 น.ท่านจะย้ายเข้าไปในราศีมีนนะอันเนี้ยดีแล้ว เขาเรียกว่าสุภะไปสหชาก็แปลว่ามีเพื่อนมีฝูงนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูนะฮะ หัวหน้างานรักใคร่ครูบาอาจารย์รักใคร่นะอย่างนี้ถือว่าดีนะครับอริสุภะก็แปลว่าเลือกคบคนหน่อยนะเวลาคนเข้ามาอย่างเงี้ยเลือกหน่อยว่าใครเป็นอะไรยังไงนะฮะ อะไรประมาณนี้เพราะว่าในเรือนสหชาก็ถือว่า ก็ไม่ค่อยจะให้คุณเท่าไหร่นะเพราะว่าทั้งเจ้าเรือนอริทั้งเจ้าเรือนมรณะไปอยู่ในเรือนสหชาหมดเลยจะพิมพ์จะเม้มจะอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังนะฮะนะแต่ข้อดีตรงที่สุภะไปสหชาไอ้ตรงนี้คือข้อดีที่เราสามารถหาประโยชน์จากคนหมู่มากหาประโยชน์จากสังคมใครขายออนไลน์ใครขายของในตลาดอะไรเงี้ยนะครับไอ้มุมดีก็มีอยู่นะมีเกณฑ์สำเร็จอยู่แต่อาจจะเหน็ดเหนื่อยบ้างบางคนเหน็ดเหนื่อยนะอ่ะนะครับอันนี้เขาเรียกว่าไพ่มัสยาไพ่หมดเคราะห์ นะครับนะคำว่าไพ่หมดเคราะห์เนี่ยนะครับมันหมายความว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับ รู้เหตุนะรู้ปัจจัยของความเสียหายในลักษณะต่างๆนะถ้าคุณจะพิมพ์จะเม้มหรือแสดงความคิดเห็นในเรื่องของคนหมู่มากอะไรเงี้ยคุณก็ต้องลองดูผลก่อน ว่าถ้าเกิดทัวร์ลงแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเนี่ยคือไพ่หมดเคราะห์อันนี้คือหมดเคราะห์จริง ในเมื่อเรารู้แล้วว่าทำไปแล้วมันไม่มีประโยชน์เราก็อย่าไปทำก็อย่าไปพิมพ์นะครับอะไรประมาณนี้นะส่วนเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะครับค้าขายหรืออะไรเงี้ยสังคม นะบางครั้งเรา ลองคิดดูว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดเข้ามาเนี่ยนะเพราะคำว่ามีปัญหากับสังคมเนี่ยมันแปลว่าคนหมู่มากคนใกล้ชิดเพื่อนฝูง นะบางคนเนี่ยอริสหชาติยังหมายถึงการกู้นอกระบบด้วยนะอริสหชาติอริก็แปลว่าหนี้สินไง สหชาติก็แปลว่าคนสนิทหรือคนที่เอาเงินมาให้เรานะก็อาจจะเป็นในเรื่องของหนี้ระบบก็ลองดูซิว่า มันพอที่จะ มีทางออกที่มันดีที่สุดไหม นะแต่ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นจริงๆมันโดนจริงๆเนี่ยนะคุณก็ต้องหา ในเรื่องของทางออกให้ได้ปัญหาเพราะว่าเราก็เห็นหลายๆหลายๆท่านนะฮะที่ว่าบางทีมันช็อตมากๆเนี่ย มันหาทางออกไม่ได้ในลักษณะต่างๆนะแล้วก็เขาเรียกว่าใช้เงิน มาแก้ปัญหานะครับโดยที่เราต้องเสียเรื่องของดอกดวงเลยบางครั้งมัน ก็มีปัญหานะแต่เรื่องนี้เป็นปัญหาต้องบอกเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆเพราะว่า หลายๆคนก็ช็อตน่ะมันหาไม่ได้อะนะไอ้ครั้นที่จะไม่ทำอะไรยังไงมันก็ไม่ได้อะเนี่ยอันนี้ก็เห็นใจเนาะอันนี้ก็เห็นใจก็คือไพ่เนี้ยเป็นการบอกว่า ให้คุณพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วกันนะการที่คุณจะพ้นเคราะห์ได้การที่คุณจะหมดเคราะห์กับเรื่องบางเรื่องได้เนี่ยคุณจะต้องเข้าไปถึงปัญหาแล้วคุณก็หาวิธี แก้ไม่รู้ก็ search ใน Google ในอะไรเงี้ยนะครับหรือ YouTube หรืออะไรเงี้ยนะเดี๋ยวก็จะมี คนมาตอบมาอะไรให้เรามีแนวทางของเราได้นะครับนะอ่ะก็เอากำลังใจช่วยนะสำหรับคนที่อยู่ในสภาวะที่ต้องนะครับทุกข์เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ กันต่อ นะครับเรามาดูดาวพฤหัสบดีเนาะดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ในราศีธนูวินาศก็แปลว่า เสียหาย ล้มละลายหมดตัวนะฮะมีแต่เรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันอยู่ดีๆก็แจ็คพอตในลักษณะต่างๆที่มันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ นะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะนะฮะ โอเคไอ้คำว่าสหชะมากระดุมพระเนี่ย แปลว่า เพื่อนฝูงสังคมนะครับ ให้ผลดีนะเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินถ้าไม่เป็นการกินีเนี่ย นะครับส่วนใหญ่แล้วก็มีเกณฑ์ที่คนช่วยเหลือเนี่ยเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยอะไรเงี้ยช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของรายได้แต่ถ้าเป็นการกินีมันจะตรงข้ามนะ เป็นการกินีก็แปลว่าสังคมให้โทษนะฮะทำให้เสียเงินเสียทองในลักษณะต่างๆนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะฮะส่วนอีกภพหนึ่งเนี่ยที่เรียกว่าวินาศกระดุมพระก็แปลว่าการเงินการทองเนี่ยเสียหายนะมีแต่เรื่องยุ่งๆเข้ามาเนี่ยอันเนี้ย ไอ้คำว่าวินาศกระดุมพระเนี่ยยังหมายถึงภัยพิบัติด้วยนะในลักษณะต่างๆนะอย่างบางที เราจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยอย่างสมมติว่าเราจะทำอะไรสักอย่างเราคิดว่าเราได้เงินแน่นอนนะแต่มันเกิดเพศภัยธรรมชาตินู่นนี่นั่นเข้ามาก็กลายเป็นว่าเสียไปแทนอะไรเงี้ยเนี่ยมันออกได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่ส่วนใหญ่คนที่จะเกิดเงี้ยดาวพฤหัสเป็นกาลกินีถ้าไม่เป็นกาลกินีเนี่ยนะก็แปลว่าเราใช้จ่าย แบบว่าไม่ตามใจตัวเองอ่ะอยากได้อะไรก็ซื้ออะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมเรื่องนี้ยังไงบ้าง นะครับ ไพ่อินทรานะไพ่อินทราเนี่ยเป็นไพ่สายไฟสายฟ้าฟาด นะครับก็คือ ถ้าอยากจะเก็บเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือไพ่นี้เหมือนไพ่หักดิบอ่ะ เหมือนไพ่หักดิบก็คือถ้าคุณวินาศกระดุมพระก็คือให้เก็บเงินอ่ะ แล้วก็คือถ้าคุณไม่เก็บเงินคุณมีเกณฑ์เสียหายนะแต่ถ้าเกิดคุณเก็บเงินเนี่ยสมมติว่าคุณมีรายได้มา100 บาทนะฮะคุณหักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคุณเหลืออยู่ แค่20 บาทยกตัวอย่างนะคุณก็เก็บไปเลย นะครับ10 บาทเก็บ 50% อ่ะเอาอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตของคุณเองเนี่ยพอไหม กับรายได้50ตรงเนี้ย 50% ตรงเนี้ยพอไหม ถ้ามันไม่พอคุณก็จะเริ่มคิดแล้วว่าคุณจะต้องทำยังไงให้หารายได้เพิ่มนะมันก็จะกลายเป็นเพิ่มยอดคุณ ไอ้ส่วนทำงานเพิ่มก็คือก็เราก็ทำไปนะไอ้ส่วนเก็บเราก็เก็บไปเนี่ยถ้าคุณทำอย่างเงี้ยการเงินการทองของคุณเนี่ยจะโอเคนะฮะจะสามารถดำเนินไปได้อย่างโอเคเลยนะซึ่งวิธีนี้ก็ถือว่าหลายๆท่านเอาไปใช้ก็ ประสบผลสำเร็จนะครับหลายๆท่านเอาไปใช้แล้วประสบผลสำเร็จเพียงแต่ว่าอาจจะปรับตัวช่วงแรกๆนิดนึงเพราะว่า คือมันต้องหาเพิ่มอ่ะเพราะแน่นอนอ่ะโดนเก็บไปตั้งครึ่งนึงหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้ว เก็บครึ่งนึงอ่ะมันย่อมไม่พออยู่แล้วแต่มันเป็นการเค้นศักยภาพของเราได้ด้วยนะอันนี้ถือว่าโอเคนะอีกส่วนหนึ่งนะดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับมากระดุมพระเนี่ย ก็แปลว่า ถ้าเราเห็นช่องทางเห็นโอกาสนะครับในลักษณะของการขายออนไลน์ก็ได้หรือทำให้เงินเนี่ยให้รีบลงมือทำเลยนะอันนี้คือมุมดีนะ ไม่ต้องศึกษาค้นคว้าแล้วก็ลงมือทำเลยนะครับแต่ถ้าเป็นในแง่ไม่ดีเช่นเพื่อนฝูงมาเบียดเบียนเรื่องเงินเรื่องทองไม่พอใจก็ปฏิเสธเลยบอกเขาไปเลยแล้วก็ไม่ต้องให้ความหวังเขาด้วย เช่นว่าเดี๋ยวไปขอคนนู้นให้นะขอคนนี้ให้นะอะไรเงี้ยถ้าเราไม่คิดว่าจะช่วยเขาจริงๆเราก็บอกเขาไปเลยว่าเฮ้ยเราอย่างงู้นอย่างเงี้ยอะไรก็ว่ากันไปนะก็คือปัญหาต่างๆให้จบให้เร็วที่สุดนี่เขาเรียกว่าไพ่อินทรานะก็คือพระอินทร์เราเนี่ยแหละฟาดวชิระสายฟ้านะ เอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผมเรามาดูดาวพระศุกร์ นะครับ ดาวพระศุกร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในภพ ในราศีพฤษภเนาะเราจะเรียกภพปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ ใต้บังคับบัญชานะอีกภพหนึ่งเนี่ยนะฮะเราจะเรียกภพกัมมะหรือว่าแปลว่าการงาน นะครับอันนี้ถือว่าดีนะฮะก็กุมลัคนาเลยนะเขาเรียกปุตตะกุมลัคนาก็แปลว่าเด็กๆลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะอบรมเชื่อฟังนะให้ความเคารพนับถือมีไอเดียมีจินตนาการทำนู่นทำนี่นะ กัมมะทับลักก็งานเยอะงานมากงานดกนะครับมีคนช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของการงานประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานมีการขยับขยายเกี่ยวเรื่องของการงานนะก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีเดี๋ยวเรามาดูซิว่า ชาวราศีมังกรจะประสบผลสำเร็จยังไงบ้างเนาะ โอ้ ไพ่พระพิฆเนศโอ้โหแน่นอนเลยนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วนะชาวราศีมังกรถ้าเป็นพวก อาชีพเกี่ยวเรื่องของติวเตอร์เป็นอาชีพเกี่ยวเรื่องของการสอนให้ความรู้จะได้รับผลดีนะ เพราะกัมมะกับปุตตะเนี่ยมากุมลัคนาเนี่ยนะครับบางคนเปิดคอร์ส ทำนู่นทำนี่นะอะไรประมาณนี้ก็ประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะแล้วได้ไพ่องค์พระพิฆเนศด้วยนะก็เป็นไพ่ประทานพรแห่งความสำเร็จในลักษณะต่างๆนะแต่ถ้าเกิดท่านใดอยากจะประสบผลสำเร็จ เยอะก็ลองไป search ใน Google นะครับว่า ข้อดีขององค์พระพิฆเนศมีอะไรบ้างนะแล้วก็ list ยาวเลยโหเป็นหลายๆข้อเลย นะแล้วเราก็ลองดูซิว่าเราพอจะทำข้อไหนได้บ้าง นะครับยิ่งทำข้อได้มากคุณก็ยิ่งประสบผลสำเร็จมากนะเพราะว่าคุณเครื่องความสำเร็จเนี่ยเราก็ลองไปดูซิว่าความสำเร็จคืออะไรบ้างเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยท่านก็มีปัญญานะท่านก็เป็นกตัญญู นะหลายๆอย่างนะครับลองพิจารณาดูนะถือว่าโอเคนะฮะผมมองแล้วว่าผ่านนะ เอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะดาวพระราหู ดาวพระราหูท่านเป็นดาวเจ้าเรือน การเงิน นะการเงินก็ยังคงได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะเขาเรียกว่ากระดุมพระ ไปปุตตะการเงินงอกเงยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับราบรื่นนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะเดือนนี้ท่านย้ายนะแต่ย้ายไปปลายแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะกระดุมพระปุตตะ การเงินงอกเงยไอเดียจินตนาการนำพามาซึ่งทรัพย์สินเงินทองเงินตราไพ่จะเสริมเติมเรื่องอะไร แน่นอนบริหารจัดการอย่างเป็นระบบนะฮะพระสุริยาเขาแปลว่าชื่อเสียงสั่งงานพระอรุณแสงอรุณเราแล้วก็สั่งงานบังเหียนม้านะฮะก็เหมือนกันนะฮะการที่คุณจะประสบผลสำเร็จนู่นนี่นั่นคุณต้องมีการบริหารจัดการเป็นขั้นเป็นตอนมีการวางแผน มีการเขียนแบบงานมีการนำเสนอมีการจัดเตรียมนู่นนี่นั่นก็เหมือนกับการ วางแผนในการดำเนินชีวิตทั่วๆไปนั่นแหละฮะนะครับการที่การเงินของคุณเนี่ยคุณต้องมีการวางแผนนะ จะกินจะใช้จะจ่ายจะเก็บจะอะไรยังไงหายังไงเพิ่มเติมยังไงก็เป็นหลัก การตลาดเป็นหลักการออมทั่วๆไปนั่นแหละนะก็ลองดูนะครับเอาเงินไปลงทุนในลักษณะต่างๆก็ลองดูนะครับไพ่เสริมอย่างนี้นะโอเคหลังจากนั้นนะครับนะ ก็จะย้ายเข้าไปในราศีเมษในวันที่นะครับ30มีนาวันที่รอคอย นะ ตี 2:24 นาทีนะกระดุมพระพันธุ นะก็จะได้เงินเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์อะไรลักษณะต่างๆเนี่ยแหละก็บางคนก็สะสมเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ได้บ้านได้รถได้ที่ดินก็ถือว่าเฮงแหละนะอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเอาละนะฮะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษ ก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรมนะฮะก็สามารถติดต่อไปที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับ 062 947 4428 นะครับผมครับสวัสดีครับ